พาเจ๊ใหญ่มาปีนเขานะคะ พี่น้องหมอเล็ก
อืมขึ้นเลยก็ที่นี่หนีด้วยค่ะ ก็สวย เวลาเลยเก่าสีนั่นจะแม่จะแม่หาขี้ไม่ขี้ไม่จะแปะขี้เรือก็หอมเหมือนกัน
อืมใช่ไหมคะโจย
จะแปะขี้นั่นค่ะแม่ค่ะแม่ค่ะแม่
อืม
สีเขียวพอดีมันใช่คนขี้เด้
สวย
เจ๊บักต้องแรง
ไม่ใช่แม่
อืม
แต่มันเต้า
ต้องแร่งบ้านเธอสิ มาเกิดอะไรตรงนี้
งงเพิ่มบักตองแรง
<laughs>
เพราะว่าน้ำเต้าครับ
แม่นบ่ ไม่ใช่ด้วยเนาะนี่ใช่มันเป็นน้ำตกด้วยนี่
อืม
แต่ว่าน้ำอีนิ่งแล้ว
เอาแต่ตะกี้มันเป็นน้ำตกตรงนั้นอ่ะไม่ถ่ายเอง
มันแห้ง
มันแห้ง
น้ำตกตาดหนึ่งเที่ยวที่มา
แล้วเดี๋ยวค่อยลงไปถ่ายก็อยากจะถ่ายแหละแต่ไกด์ก็เดินจางเดินแล้วเราก็ต้องรีบตามไงเข้าใจไหม
<laughs>
เรียกผมมาครับ
เออ ใช่
เรียกผมอ่ะ
อันนี้ อันนี้มันเป็นน้ำประปาที่ลืมเป็นอยู่ที่หอที่
โอ
อื้ ม
ยช่วงนี้มันแรงเนาะ
โอ้ตรงนี้ปกติน้ำจะไหลผ่านตรงนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่
อืม <laughs> เชื่อแต่ว่าตาเขาเกี่ยว
ตอนนี้ปิดจมูกอีกไม่นานก็ได้เปิดจมูกเดิน
ใช่ <laughs> สบาย
ใช่ใช่
<laughs>
เราที่อาจจะไม่เราที่ผิดเป็นว่าจะจะสวยจะอาอับว่ามัน
ลงเล่นน้ำหน่อยเจ้เร็ว
อืม
อุ้ยตลอดมาแล้วข้างๆก็
โอ้ยดูดิสวยมากเลยดูสิ
ข้างกับไตบอสัน
จ้า <laughs> สวย
หนาวเนี่ยครับ เย็นปานนี้
นะถ่ายไหมหนูจะถ่ายไหม
ระวังฉลาด
สวยถ่ายไหมคะ
เย็น
ถ่ายค่ะมาเจ๊หมวยเจ๊นี่ยืนจ้ะ น่ารักมากเลย สวยมาก สามสี่
กลัวเขาหมีร่วง
สี่สามเจ๊ขอท่าตั้งนะคะ ห้าหกสวยเจ็ดแปด สวยมาก
โอเคเจ๊ถ่ายไหมคะ
อาจจะยังไม่ได้คลายกล้องนะ
อืม
อืม
อันนี้เข้าไป หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
นี่
หนึ่งสองสาม เลิศ
อืม
ไป
สวยมาก เนี่ยจะได้คล้ายๆเนาะคล้ายๆเต่าเนาะ
อืม
หลังเต่านี่ไงน้ำอีกไหลไปจริงๆด้วยดูสิสวยมหัศจรรย์มากเลยอ่ะ
อืม ใช่
เนาะ
นี่เขาเรียกว่าธรรมชาติ
ธรรมชาติบำบัดเย็นๆเนาะ ไม่ร้อนเลยอ่ะเย็น แต่ถ้ามาเช้าๆถึงสิบโมง ถึงเที่ยงก็ไม่น่าจะร้อนนะเพราะว่าต้นไม้คุมหมด
ไม่ร้อนครับ ครับผมมันจะไป
บ่ายสามบ่ายสี่ก็ไม่ร้อนใช่
มันจะไปร้อนอยู่ข้างบนครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นโล่งแจ้งใช่ไหมพี่
จุดจุดชมวิวครับผม
อ๋อเป็นจุดชมวิวโอเค
ครับ
อ๋อที่เขาจะ
ใช่จุดชมวิวจะเป็นผาเลยใช่จะโล้นเลยแต่นี่เราขึ้นมาขนาดนี้ก็
ใช่ไหมอ๋อ โอเคสวยมาก
เวลานี้ก็คงไม่ร้อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าจะเมื่อแต่ว่าจะเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นนี่ต้องมาตั้งแต่หกโมงตีห้า
ใช่ไหมพี่อืมแล้วก็ต้องพักตรงนี้เลยมันมีที่พักอยู่แม่นบ่
ใช่ใช่เขามีพระอาทิตย์ขึ้นมา
มีครับมีครับ
อ๋อครับครับอยู่
กางเต็นท์นอนเลยครับ
โอ้ยเป็นแต่มีแหงเนาะ
ตื่นเช้ามาก็ขึ้นแต่เช้า
<laughs> แต่แรกนี่สิไปนอนอยู่พุ่นก่อน นอนอยู่ <laughs> ไอ้อะไรนะดูดิถ้ำ
นอนใกล้ถ้ำนาคา
นาคา เพราะพรุ่งนี้นัดเขาเจ็ดโมง
อ๋อ
<laughs> จ้ะ ก็เลยต้องไปนอนที่นั่นก่อนส่วนอันนี้เรามาตรงนี้เลยแล้วเราต้องหาโอกาสมาถ้ามีวาสนามาอีกนะ
ครับ ครับครับ มีอยู่ครับ
มีอยู่แล้วเราวาสนาเราน่ะถึงอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าจะไหวไหมเท่านั้นแหละ เนี่ยเสื้อสีขี่ไม่ท้าเหมือนคุยไปสิ โอ้ธรรมชาติจริงโอ้ถ้าน้ำตกตกลงมานี่จะสวยมากเลยเนาะ งดงามมากเลยแหละ
ถ้าเราพาชาวต่างชาติมาแล้วเสียสองร้อย ไม่เสียได้ไหมเพราะเขาเป็นผัวเราอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่เสียครับ เสียแค่ค่าหัวค่าเข้าเฉย
เพราะมันเสียค่าเข้าตั้งแต่สองร้อยนะครับ เราบอกว่าเป็นคนไทยอย่างเงี้ย เราก็แค่บอกว่าเป็นคน
จ้ามองกล้องหน่อยจ้า เจ๊หัวใหญ่มองกล้องเจ๊หัวใหญ่สามสี่สวยมากสี่สามสวยมากห้าหกสวย
เจ๊ขอกล้องหน้าด้วยกล้องหน้าให้หน่อย
เดี๋ยวเจ๊จะจะหยุด